ที่ดักแมลงวันทอง สาธิตการทำนะครับ ผมทำก็ง่ายๆแต่ต้องมีเลยคือหัวเชื้อที่เราออกสังเกตครับ ขวดมาตั้งเริ่มมาตอมแล้ว มันล่อได้เฉพาะตัวผู้นะครับผม ตัวนี้เมทิลยูจินอลครับผม จับตัวผู้ ก็ยี่ห้อก็ตาม Lazada อะไรก็น่าจะมีทั่วไปครับผม ใส่ประมาณหยดสองหยด ใช้ของที่เตรียมนะครับผม นี่ครับแค่ผมจับไปเฉยก็มาแล้วครับ แมลงวันทอง ได้กลิ่นเมื่อกี้ผมเพิ่งทำไปขวดหนึ่ง น่าจะพอมีกลิ่นติดมือมาเริ่มมาก็เตรียมขวดพลาสติกขวดน้ำขนาดลิตรครึ่งนะครับผม แบบไหนก็ได้แต่ผมเลือกขวด อันนี้มันเพราะมันบาง ฝาสีเขียวๆ ของ อาจจะร้านสะดวกซื้อนะครับ ขวดมันบางมันเจาะง่าย แล้วก็เมทิลยูจินอล ก็ใช้ไม่เยอะครับผม ขวดหนึ่งนี่คุ้มใช้ได้นานอยู่ครับใช้หยดสองหยดแค่นั้นเองแล้วก็เชือกฟาง ที่เลือกอันนี้ก็เพราะฝามันอ่อนนะมันเจาะง่าย มันเจาะได้ง่ายด้วยมัน สะดวก แล้วก็มีมีดนะครับ มีดเล็กคมหน่อยให้เจาะ อันดับแรกก็ เริ่มเลยก็คือเจาะเจาะแผลก่อน ทำเป็นรูป สามเหลี่ยมนะครับ ทำเป็นสามเหลี่ยมก็เฉียง นะครับ นับมาประมาณ เศษสามส่วนห้าของขวดแล้วกัน เจาะเฉียงเป็นรูปตัว V V V เป็นรูปตัว V นะครับ หากัน ถ้าขวดนี้มันจะเจาะง่ายนะครับก็เปิดแค่นี้แต่ไม่ต้องเปิดมาก เดี๋ยวมันก็จะดีดกลับเหมือนเดิม สองแผลประมาณนี้แค่นี้ให้มันออก ถ้าปริมาณแผลเยอะมันก็จะออกง่าย มันจะขังไว้ไม่ได้นานมันจะไม่ไม่ตายมันจะออกได้ ใช้แค่สองแผลก็พอแล้วครับ นะครับเสร็จแล้ว เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เจาะแค่สองแผลแค่นี้ มันได้กลิ่นมันจะหาทางเข้าเองเพราะกลิ่นมันจะออกตามรูเนี่ย มันจะหาทางเข้าของมันเองแล้วก็เจาะฝาครับผม ฝาก็เจาะ ปิดไว้ก็จะเจาะง่าย นะครับ เจาะฝาเสร็จเราก็จะเอาเชือกฟาง เชือกฟางเตรียมยัดเลย ยัดเชือกฟางลง ตัวนี้ก็จะยากหน่อยแต่ว่าก็ใช้ปลายมีดนี่แหละครับ ค่อยๆกดลงไป ปลายมีดกดเชือกฟางลงไป ก็ระวังหน่อยนะครับมีดก็ อันตราย กดลงมาได้แล้วนะครับ ก็กะระยะประมาณสัก สิบเซนสิบห้าเซน ได้ระยะนี้แล้วเราก็ทำปมครับผม ทำเป็นปม ไม่ให้มันเลื่อนหลุดนะครับ มัดปมแค่นี้เอง ไม่ต้องเอาอะไรมา คั่นก็ได้ ง่ายๆครับ นี่ก็อยู่แล้วครับ แล้วเราก็มัดสำลี สำลีก้อน นี่ไม่ต้องมัดแน่นเพราะว่ามันไม่ได้ดึงอะไร แค่เป็นตัวล่อเฉยๆ ครับ ได้แล้ว นี่คือนี่ก็ได้แล้วครับ หนึ่งส่วนห้าเติมน้ำครับผม ของขวด น้ำเสร็จ ก็สำลีชุบเลย มันไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่แรงเท่าไหร่นะครับแค่เปิด เปิดฝานี่ก็มาแล้วครับ นะครับ ก็อาจจะทุกยี่ห้อนะครับคิดว่าน่าจะใช้ได้อยู่ครับ นี่ผมแค่เปิดฝาเอง มาแล้ว แต่ประมาณให้มันได้สักหยดสองหยดนะครับ นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วครับ ใส่ลงเลย ปิดฝากึ๊บนะครับ แค่นี้ เนี่ยไต่มาแล้วที่ฝาขวดสังเกตเห็นไหมครับนะครับตัวมัน แมงวันทอง แต่เป็นตัวผู้นะครับที่มันมาเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเมียนะครับ เป็นตัวผู้ ตัวที่มันไปวางไข่ผลไม้เป็นตัวเมียแต่มันก็จะตัดวงจรการผสมพันธุ์ออกไปก็จะลดปริมาณได้ ถ้ามันไม่เกิดเยอะมันก็ ผลไม้เราก็มีโอกาสรอด จากการทำลายนะครับมันก็จะเสียหายน้อยลงนะครับ เสร็จแล้วครับ นี่ได้แล้วจริงผมแขวนไว้ใต้ต้นไม้ที่ที่อยู่นะครับที่ มีร่มเงา
นี่ก็ทำไว้ ประมาณ สี่วันห้าวันแล้วครับนี่ครับปริมาณที่ตายอยู่ที่ก้น อันนี้ก็ตามขวดนี่ก็เต็มอยู่ครับ ง่ายๆครับผมเนี่ยทางเข้า เข้าไปก็อยู่ข้างในก็กักออกไม่ได้ก็ เรียบร้อยครับผม ยังไงก็ลองทำดูนะครับผม มันจะช่วยลดปริมาณความเสียหายของพืชผลเราได้ ขอบคุณที่รับชมที่ติดตามนะครับผม